ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Crazy PX นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติชายคนหนึ่งที่ผมเคยกล่าวเขาไว้แล้วเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เมื่อก่อนเขามีชื่อว่า Mr. Knight Ohio ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ตอนนี้เขามีชื่อว่า DanightBoom ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงชายคนนี้ที่ผมโชว์ให้คุณดูนะครับ ถ้าคุณอยากดูพวกคลิปของเขาก็สามารถดูได้เลยครับ เพราะว่าผมจะแปะลิงก์ช่องของเขาไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติชายผู้นี้กันนะครับ ว่าเขามีความเป็นมายังไง แล้วทำไมเขาต้องมาทำช่องนี้ด้วย มาดูกันครับ <coughs> มาพูดถึงผู้ติดตามเขาดีกว่านะ ผู้ติดตามของเขามีทั้งหมด 840 คน แล้วก็วิดีโอรวมทั้งหมดมี 194 รายการด้วยกัน เท่าที่ดูและเท่าที่เห็น คลิปของเขาจะมีพวก Skibidi มากมายเลยครับ ส่วนใหญ่แล้ว Roblox มีน้อยมากๆ แล้วแบบน้อยสุดๆเนี่ยอาจจะมีแค่ 2 คลิปเลยด้วย คลิป Skibidi น่าจะปาไปทั้งหมด 25 คลิปเลย อาจจะมีอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วย ก็ประเด็นสำคัญด้วยครับ เพราะว่าชื่อของเขามีความคล้ายคลึงกับคุณ DaFuqBoom เป็นอย่างมากผู้สร้าง Skibidi Toilet นะครับ ที่เป็น original ของทุกคนเลยนะครับ ตัวละครก็เช่นกันครับ เพราะว่าตัวละครเขามีความคล้ายคลึงกับ The Second Coming ในช่องของคุณอารันเบเกอร์ คลิปยอดนิยมของในช่องของเขาจะมีชื่อว่าแกไม่รอดแน่ G-Man อีสานนะครับ มีคนชอบถึง 83 คน แล้วก็ยอดดูคือ 6,978 คลิปออกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2023 นะครับ คลิปแรก ๆ ของช่องนะครับ ไม่มีชื่อแต่มีตัวเลขบอกนะครับว่ามาวันที่ 12 ธันวาคม คศ 2022 การดูคือ 19 คน ชอบคือ 0 ครับผมคำอธิบายของช่องนะครับ เขากล่าวไว้ว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปวิดีโอ แล้วผมจะสร้าง Skibidi Toilet ของผมเอง นี่แหละครับคำอธิบายของช่องเขา เขาเข้าร่วมมาวันที่ 28 สิงหาคม 2021 ยอดดูรวมของเขาคือ 218,657 ครั้งเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ ประวัติของคุณ DanightBoom มีเพียงเท่านี้ ผมเล่ามาหมดแล้วล่ะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่าประวัติต่อก็สามารถเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ